บทที่ 7 การป้องกันไวรัส ไวรัสคอมพิวเตอร์ คือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ถูกออกแบบมาให้มีคุณสมบัตินำตัวเองไปติดปะปนกับโปรแกรมอื่นที่อยู่ในเครื่องของคอมพิวเตอร์ของเรา เพื่อก่อกวนทำลายระบบคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลชุดคำสั่ง หรืออุปกรณ์ต่างๆ เช่น แผ่นดิสก์ ฮาร์ดดิสก์ หน่วยความจำคอมพิวเตอร์ และเป็นโปรแกรมที่สามารถกระจายจากคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งไปยังคอมพิวเตอร์อีกตัวหนึ่งได้ โดยผ่านระบบสื่อสารคอมพิวเตอร์ เช่น โดยผ่านทางแผ่นบันทึกข้อมูล แฟลชไดรฟ์ หรือระบบเครือข่ายข้อมูล ซึ่งคอมพิวเตอร์ที่โดนไวรัสเล่นงานจะเกิดความเสียหายต่อข้อมูลที่อยู่ในแผ่นดิสก์หรือฮาร์ดดิสก์ หรือเกิดจากการทำงานที่ไม่พึงประสงค์ เช่น การลบไฟล์ที่เก็บข้อมูลอยู่ในฮาร์ดดิสก์หรือฟอร์แมตฮาร์ดดิสก์ เป็นต้น มัลแวร์ หมายถึงโปรแกรมคอมพิวเตอร์ทุกชนิดที่มีจุดประสงค์ร้ายต่อระบบคอมพิวเตอร์และเครือข่าย โดยจะเข้ามาบุกรุกเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา โดยที่เราไม่รู้สึกตัว และสร้างความเสียหายให้กับระบบคอมพิวเตอร์และเครือข่ายนั้นๆ นอกจากนั้นแล้วถ้ามีโอกาสก็จะทำการแทรกตัวไประบาดในระบบคอมพิวเตอร์ของเครื่องคอมพิวเตอร์อื่นๆ และระบบเครือข่าย สาเหตุดังกล่าวอาจจะเกิดจากการนำเอาอุปกรณ์จำพวกดิสก์หรือแฟลชไดรฟ์ที่ติดไวรัสจากเครื่องหนึ่ง เอาไปใช้งานในอีกเครื่องหนึ่ง อาจจะผ่านระบบเครือข่ายหรือระบบสื่อสารข้อมูล ก็ถือว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ไวรัสแพร่กระจายได้เช่นกัน มัลแวร์มีอยู่หลายชนิดด้วยกัน ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็น 6 ชนิดด้วยกันคือ 1. ไวรัส เป็นโปรแกรมที่ติดต่อจากไฟล์หนึ่งไปสู่อีกไฟล์หนึ่งได้ และสามารถส่งผ่านไฟล์ด้วยการแนบไวรัสไปกับไฟล์ที่เราส่งไปยังคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งได้ โดยไวรัสจะทำการทำลายทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ในเครื่องพร้อมกับไฟล์ที่ไวรัสแฝงตัวเองเพื่อแพร่กระจายไปสู่เครื่องอื่นๆด้วย 2. Worm สามารถที่จะแพร่ขยายตัวเองโดยที่ไม่ต้องมีโปรแกรมอื่นในการแพร่กระจายก็ได้เช่นกัน เป้าหมายของ Worm จะจ้องทำลายระบบเครือข่าย และขยายการแพร่กระจายไปยังคอมพิวเตอร์ตัวอื่นๆ โดยการส่งอีเมล หรือช่องโหว่ของระบบปฏิบัติการ 3. โทรจัน เป้าหมายของมัลแวร์ตัวนี้จะค่อยจ้องทำลายระบบและเปิดช่องโหว่ให้กับผู้ไม่หวังดีเข้ามาทำลายระบบและควบคุมจากระยะไกล และไม่แพร่กระจายไปยังไฟล์อื่นๆ 4. สปายแวร์จะไม่แพร่กระจายไปยังไฟล์อื่น ๆ เหมือนกับโทรจัน โดยเป้าหมายของสปายแวร์นั้นจ้องที่จะรบกวนและละเมิดความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้ 5. ไฮบริดมัลแวร์ เป็นมัลแวร์ที่อันตรายมาก เพราะรวมความสามารถของไวรัส เวิร์ม โทรจัน สปายแวร์ ไว้ด้วยกัน 6. ฟิชชิ่ง เป็นมัลแวร์ที่จ้องจะขโมยข้อมูลทางการเงิน เช่น บัตรเครดิต หรือพวก online bank account คุณสมบัติของมัลแวร์ โดยทั่วไปแล้วสามารถแบ่งชนิดของโปรแกรมประสงค์ร้ายได้โดยดูจากพฤติกรรม 3 ข้อดังนั้น 1. ชุดคำสั่งนี้อยู่ได้อิสระหรือไม่ 2. สามารถเดินทางได้ด้วยตนเองหรือไม่ 3. สามารถสำเนาตัวเองได้หรือไม่ อันตรายของมัลแวร์ มัลแวร์จะทำลายเครื่องคอมพิวเตอร์ทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ รวมถึงข้อมูลในเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ติดมัลแวร์ไปแล้ว 2. มัลแวร์จะพยายามทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์ที่ติดมัลแวร์เป็นตัวกระจายมัลแวร์สู่ผู้ใช้รายอื่น ด้วยการแอบใช้อีเมลเพื่อส่งไฟล์ไปยังรายชื่อที่มีอยู่ในอีเมลของเรา 3. มัลแวร์พยายามจะล้วงข้อมูลที่เป็นความลับให้กับผู้ไม่ประสงค์ดีด้วยการเปิดช่องโหว่ให้ผู้ไม่ประสงค์ดีเข้ามาสู่ระบบปฏิบัติการได้ หรือไม่ก็แอบส่งข้อมูลต่างๆเหล่านี้ผ่านอีเมลก็เป็นไปได้ 4. มัลแวร์จะก่อความรำคาญให้กับผู้ใช้งานอยู่ตลอดเวลา อาการของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ติดไวรัส 1. ใช้งานนานผิดปกติในการเรียกโปรแกรมขึ้นมาทำงาน 2. ขยายขนาดของโปรแกรมใหญ่ขึ้น 3. วันเวลาของโปรแกรมเปลี่ยนไป 4. ข้อความที่ปกติไม่ค่อยได้เห็นกลับถูกแสดงขึ้นมาบ่อยๆ 5. เกิดอักษรหรือข้อความประหลาดบนหน้าจอ 6. เครื่องส่งเสียงออกทางลำโพงโดยไม่ได้เกิดจากโปรแกรมที่ใช้อยู่ 7. แป้นพิมพ์ทำงานผิดปกติหรือไม่ทำงานเลย 8. ขนาดของหน่วยความจำที่เหลือลดน้อยกว่าปกติโดยหาเหตุผลไม่ได้ วิธีป้องกันไวรัสคอมพิวเตอร์ 1. ควรติดตั้งซอฟต์แวร์ป้องกันไวรัสที่เชื่อถือได้ และสามารถอัปเดตฐานข้อมูลไวรัสและเครื่องมือได้ตลอด เพราะจะทำให้สามารถดักจับและจัดการกับไวรัสตัวใหม่ๆได้อย่างรวดเร็ว 2. อย่าตั้งค่าให้โปรแกรมอีเมลเปิดไฟล์ที่แนบมาโดยอัตโนมัติ ควรจะต้องตรวจสอบก่อนดาวน์โหลดหรือเปิดไฟล์ขึ้นมา 3. สแกนไฟล์แนบท้ายของอีเมลทุกฉบับ หรือแม้แต่อีเมลจากคนรู้จัก 4. ตั้งค่าระบบป้องกันให้ทำงานทันทีที่เริ่มเปิดคอมพิวเตอร์ใช้งาน 5. อัปเดตซอฟต์แวร์ป้องกันไวรัสอย่างสม่ำเสมอ ถ้าเป็นไปได้ควรอัปเดตทุกครั้งที่ออนไลน์ เพราะจะมีไวรัสสายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นทุกวัน 6. อย่าดาวน์โหลดโปรแกรมจากเว็บไซต์ที่ไม่น่าเชื่อถือ เพราะอาจได้ไวรัสแถมมาด้วย แต่หากต้องการดาวน์โหลดจริงๆ ก็ให้สร้างโฟลเดอร์เฉพาะไว้ต่างหาก และสแกนหาไวรัสก่อนเปิดใช้งาน 7. ควรสแกนแฟลชไดรฟ์ก่อนใช้งานทุกครั้ง เพราะแฟลชไดรฟ์เป็นพาหะในการนำข้อมูลจาก PC เครื่องหนึ่งมาใส่อีกเครื่อง